สวัสดีค่ะ เอิญปานระพีรพิพันธ์ ผู้ประกาศข่าว พิธีกร และอาจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ FameLab คือเวทีปั้นนักสื่อสารทางด้านวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง british counsil และเทศกาลวิทยาศาสตร์ระดับโลก Cheltenham Festival มีการจัดการแข่งขันกันมาแล้วใน สามสิบ ประเทศทั่วโลก โดยในประเทศไทยได้ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช และสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ สวทน ที่มีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาศักยภาพของนักวิทยาศาสตร์ไทย ให้พร้อมสำหรับเศรษฐกิจไทยที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เลือกอาชีพในสายงานวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ คุณมีเวลา สาม นาที ในการนำเสนอเรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์ที่คุณสนใจให้กับคณะกรรมการได้ฟังค่ะ สามารถใช้ท่าทางน้ำเสียงและสีหน้าได้อย่างเต็มที่ จะร้องหรือจะเต้นจะใช้ prop ช่วยก็ได้ แต่ห้ามใช้สื่อนำเสนออิเล็กทรอนิกส์ การแข่งขันจะมีด้วยกัน สี่ รอบ รอบแรกก็คือ National Audition โดยคุณสามารถส่งคลิปการนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ภายใน สาม นาที มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท british counsil ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช famelab หรือจะมานำเสนอสดๆ ด้วยตัวเองในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปต้องมาแข่งขันกันนำเสนอต่อหน้าคณะกรรมการในรอบ National Heat เพื่อที่จะคัดเลือกเพียง สิบ คนที่จะได้ไปร่วม Master Class เพื่อพัฒนาทักษะด้านการนำเสนอทางวิทยาศาสตร์ โดยผู้เชี่ยวชาญจากสหราชอาณาจักร จากนั้นผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง สิบ คนจะต้องทำการแข่งขันในรอบ National Final เพื่อหาตัวแทนประเทศไทยเพียงหนึ่งเดียวไปแข่งขันกับผู้ชนะจากนานาชาติ ในงานเทศกาลวิทยาศาสตร์ระดับโลก Cheltenham Festival ที่สหราชอาณาจักรสำหรับเกณฑ์การรับสมัครมีสัญชาติไทย มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบ ปี แล้วก็ทำงานหรือว่าเรียนอยู่ในสาย สเต็ม ก็คือวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ หรือว่าคณิตศาสตร์ มีเทคนิคในการเล่าเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ เข้าใจง่าย และได้ใจความ เกณฑ์การตัดสินจะใช้หลัก สาม ซี ค่ะ C แรกก็คือ Content หรือว่าเนื้อหา C ที่ สอง Clarity หรือความชัดเจน และ C สุดท้าย Charisma ความน่าสนใจ โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิทยาศาสตร์ และสื่อสารมวลชน จากทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ เอิ้นขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมโครงการนี้ด้วยกันค่ะ